เขาก็จะยกอีกถังหนึ่งขึ้นไปเทอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถุงหนักนะคะ ก็คือขยะที่ชาวบ้านเอามาทิ้งแล้ว เขาก็จะเอาขึ้นไปเทใส่ในรถนะคะ นี่ ยกขึ้น วันนี้ดูใกล้ๆกันเลย ยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดปากถุงข้างล่างนะคะ สมาร์ท วัฒนกรรม เออเขาวัด เออ เขาเรียกว่าอะไร เนาะ บ้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ เขาก็ดึงเชือกข้างล่างแล้วนะคะ ขยะที่อยู่ในถุงเขาก็จะหลุดลงในในรถนะคะ สีฟ้านั่นคือรถเก็บขยะนะคะ น่นปากถุงเขาก็จะเปิดเห็นไหมคะ ตอนนี้ปากถุงเขาก็จะเริ่มลูดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะมีที่มือเขาจะมีระบบนะคะ เออ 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 เอายังมีถังขยะหล่นอยู่นะคะ พอมาถึงตรงนี้เขาก็จะเอาสายที่เป็นสายเชือกยาวๆเมื่อตะเกียเนี่ยเขาลูดแล้วนะคะ เรามองไม่เห็นเนาะมีรถบังนะคะ พนักงานใส่เสื้อสีเขียวๆสะท้อนแสงนั่นคือพนักงานเก็บขยะนะคะ ลุงของป้าโมนาก็ใส่สีเขียวเหมือนกัน แต่คนละบริษัทกับคันนี้นะคะ เนาะการทิ้งขยะในต่างประเทศต้องเสียตังค์นะจ๊ะ สมมติว่าอย่างเงี้ยเป็นของอพาร์ตเมนต์หรือว่าของพื้นที่ตรงนี้ จุดนี้เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาก็ต้องเสียสตางค์ให้กับทางบริษัทเก็บขยะนะคะ อันนี้ก็คือวิถีชีวิตการทำงานคนต่างต่างชาติจ้านะคะ อาชีพ อาชีพเก็บขยะก็เงินดีนะทุกคน ไม่ใช่ย่อยๆนะลุงของป้าโมนาเองก็ทำงานหลายชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ ปกติก็แค่ประมาณเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนะคะ ลุงทำวันละเป็นสิบชั่วโมงเลยนะคะ ก็ได้เยอะ ได้เยอะแต่แกก็นะคะเนาะหน้าที่ภาระก็ยังมีผ่อนบ้านนะคะ ไม่ว่าแต่ใครเนาะผ่อนบ้าน จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ มีเหมือนกันหมด ฝรั่งเขาก็มีเหมือนกันนะคะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรียบร้อย เก็บงวงเก็บงาเรียบร้อยจ้าม้วนเก็บอย่างดีเลย โอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ